สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 29 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ผีคุยอาราเบสคลับบูธเรื่องยืมตัวเปยิสตรี โดยกันนี้โกเว็บไซต์กีฬาชื่อดังได้เผยมาว่าแมนยูนั้นกำลังเจรจากับทางอาราเบสและก็คลับบูสสองสโมสรดังเรื่องยืมตัวของฟาคุนโดเปยิสตรีตัวรุกดาวรุ่งนั่นเอง โดยแข้งชาวอุรุกวัยย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงจากทางเปยาเร่าสโมสรในบ้านเกิดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้จะยังไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่แต่การเล่นกับทีมสำรองแล้วก็ EFL Trophy ที่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะโดยทำ3ประตูกับอีก1แอสซิสต์จาก8เกมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะผมทางนารุอมนั้นปรารถนาให้นักเตะเนี่ยได้ลงเล่นในเกมระดับสูงมากกว่านี้ซึ่งดูแล้วเป็นเรื่องยากมากมายในทีมชุดใหญ่ทางออกก็คือการไปเล่นกับสโมสรอื่นด้วยสัญญายืมตัว โดยทางสื่อเจ้าดังได้เผยมาว่าแมนยูนั้นกำลังเจรจากับทั้งอาราเบสและก็คลับบูสสำหรับเรื่องการยืมตัวนักเตะไปใช้งานในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเก็บเกี่ยวประสบการณ์นั่นเองโดยแหล่งข่าวเผยมาว่าทางเปยิสตรีฝันที่จะไปเล่นในศึกลาลิก้าสเปนซึ่งอาจจะเป็นอาราเบสที่ได้ตัวเขาไปร่วมทีมซะมากกว่านะ ผมเป็นว่างานนี้นะฮะผีก็จะคุยอาราเบสคลับบูสเรื่องการยืมตัวของทางเปยิสตรีคนนี้นั่นเอง เรามาที่ข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แข้งแมนยูติดไป3คนทีมยอดแย่ในศึกฟุตบอลลีกนัดที่ 20 โดยกันนี้3คนบนจากทางแมนยูของเรานะฮะตบเท้าเข้ามาติดทีมยอดแย่ของศึกฟุตบอลลีกประจำสัปดาห์นี้ซึ่งทั้งหมดต่างทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักในเกมที่ต้นสังกัดนั้นแพ้คาบ้านต่อทางเชฟฟิลด์ ซึ่งเหล่านั้นจะคัดแต่เฉพาะนักเตะของแมนยูเท่านั้นครับโดยงานนี้มาเริ่มจากคนนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันกองหลังอักเซลโตเซเบ โดยกันนี้ได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมลีกครั้งแรกในฤดูกาลนี้และก็กลายเป็นฝันร้ายของแข้งวัย3ปีรายนี้มีส่วนร่วมกับการเสียประตูทั้ง2ลูกกันเลยทีเดียว เจ้ามานะผมก็จะเป็นเนมันยามาเตช โดยงานนี้จะปัญหาหนักในการรับมือมิดฟิลด์ของทางเชฟฟิลด์เป็นอย่างมากมายอีกทั้งยังไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อทีมสักเท่าไหร่นัก และคนสุดท้ายนะผมก็จะเป็นอองกาดี้มัสยาน กลายเป็นตัวตลกของแมนยูไปเลยทำบอลเสียหลายครั้งและก็ยืนเหม่อจังหวะที่ทีมกำลังจะเสียประตูที่2อันนี้ไม่น่าให้อภัยจริง และนี่ก็เป็น3นักเตะของแมนยูที่ติดทีมยอดแย่ในครั้งนี้นะฮะใน ศึกฟุตบอลอังกฤษนัดที่ 20 ที่ผ่านมา ก็ถือว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจก็แล้วกันนะครับผมถือว่าติดก็ติดมันไปไม่ต้องสนใจนะฮะขอแค่ทำผลงานให้มันดีขึ้นก่อนนี้ก็พอ เรามาที่ข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชุดตัวมาเองลินการ์ดขนกระเป๋าลาแมนยูจ่อซบเวสต์แฮมแบบยืมตัว โดยดาวเตะส่วนเกินของทางแมนยูของเรานะฮะอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดหลังมีข่าวบรรลุข้อตกลงกับทางเวสต์แฮมทีมร่วมศึกฟุตบอลอังกฤษด้วยสัญญายืมตัว โดยงานนี้มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดนะฮะออกมาเคลื่อนไหวบนอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยการลงอินสตอรี่ว่า เขาเนี่ยกำลังหิ้วกระเป๋าเดินทางและก็กระเป๋าเสื้อผ้าไปยังกรุงลอนดอนพร้อมข้อความมาว่าเข้าสู่เขตลอนดอนอย่างเต็มตัวถึงเวลาขุนขอนแล้วหลังมีข่าวเตรียมจะย้ายทีมนะฮะจากทางแมนยูทีมร่วมศึกฟุตบอลอังกฤษก่อนจะปิดตลาดนักเตะในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยทางสกายสปอร์ตรายงานมาว่ากองกลางตัวรุกวัย 28 ปีรายนี้ได้ปฏิเสธข้อเสนอจากทางนิวคาสเซิลและก็เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเพื่อย้ายมาอยู่กับทางเวสต์แฮมที่คุมทีมโดยเดวิดมอยอดีตกุนซือของแมนยูด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ คาดกันว่านะผมจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในวันนี้เลย แหล่งข่าวระบุด้วยว่าการย้ายทีมหนนี้จะมีมูลค่าสูงกว่า 3 ล้านปอนด์หรือประมาณ 124.5 ล้านบาท แบ่งเป็นค่ายืมตัวที่ต้องจ่ายให้กับทางปีศาจแดง 1.5 ล้านปอนด์คือ 62 ล้านบาท และค่าเหนื่อยที่ขุนค้อนต้องจ่ายให้กับทางนักเตะสัปดาห์ละ 80,000 ปอนด์อยู่ที่ 3.3 ล้านบาท ซึ่งทั้งหมดนี้ได้บรรลุข้อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย ลินการ์ดกลายเป็นส่วนเกินของทางขุนซือนารุอมไปเลยนะฮะ โดยในฤดูกาลนี้เพิ่งจะได้ลงสนามเพียงแค่ 3 นัดเท่านั้น รวมทุกรายการ แม้ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาแมนยูนั้นเพิ่งจะต่อสัญญาออกไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2022 แต่ก็เป็นการแค่ป้องกันไม่ให้เสียดาวเตะลูกหม้อของสโมสรออกไปแบบฟรีๆหลังจากหมดสัญญานั่นเอง สำหรับทางลินการ์ดคนนี้ลงเล่นกับทางปีศาจแดงทั้งหมด 210 เกม รวมทุกรายการ ยิงไปทั้งหมด 33 ประตูทำไปทั้งหมด 20 แอสซิสต์โดยได้สัมผัสเกมมากที่สุดในฤดูกาลนี้ตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2018 นะฮะ ภายใต้การคุมทีมของโชเซ่ มูรินโญ่จากการลงสนามทั้งหมด 48 นัดในทุกรายการทำไปทั้งหมด 13 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์นั่นเองครับ มานะผมเป็นว่างานนี้เจ้าตัวก็มาเองเลยกันนะฮะ เมื่อมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดคนนี้ขนกระเป๋านะผมจอลาแมนยูซบเวสต์แฮมแบบยืมตัวซะอย่างนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ริโอทำนายอนาคตของทางป็อกบาหลังเอเจนต์เคยปั่นข่าวชิ่งหนีแมนยู โดยงานนี้นะผมทางริโอเฟอร์นานนะฮะกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาทำนายอนาคตของการค้าแข้งของทางปอลป๊อกบาห้องเครื่องเลือดน้ำหอมหลังก่อนหน้านี้เอเจนต์นักเตะเคยมาปั่นข่าวเรื่องการย้ายทีม โดยทางริโอเฟอร์นานกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาทำนายอนาคตการค้าแข้งของทางปอลป๊อกบากองกลางชาวฝรั่งเศสของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลังก่อนหน้านี้ทางไอ้หมูมิโน่ไรล่านะฮะเอเจนต์จอมแสบนักเตะคนนี้เคยมาปั่นข่าวเรื่องการย้ายทีมเมื่อไม่นานมานี้ จากการรายงานของเดลี่มิลเลอร์ที่อ้างอิงมาจากทางริโอเฟอร์นานพรีเซนต์ไฟส์นั่นเอง โดยเป็นที่เข้าใจกันนะฮะว่าปอล ป็อกบาเนี่ยย้ายมาจากทางมาลายจูเวนตุสกลับมาอยู่กับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอีกครั้งเมื่อช่วงปี 2016 ในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสนะฮะด้วยค่าตัวเป็นสถิติโลกในเวลานั้นถึง 89 ล้านปอนด์แต่กระนั้นช่วงเวลาที่ผ่านมาตัวเขานั้นประสบปัญหาในการรักษาความสม่ำเสมอเรื่องฟอร์มการเล่นส่งผลให้เขาคนนี้โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะฮะนั่นทำให้มิโน่ ไรล่าบอกว่านักเตะในความดูแลของเขาเนี่ยต้องการย้ายทีมซึ่งแทนที่โอเล่นั้นกุนซือของทีมจะ drop เขาแต่กลับกลายเป็นว่าส่งนักเตะลงเล่นเป็นประจำจนนักเตะเริ่มกลับมาโชว์ฟอร์มไม่ดีอีกครั้งในช่วงพักหลังนี้ โดยล่าสุดทางริโอเฟอร์นันด์ได้ออกมากล่าวว่าเมื่อใดก็ตามที่ผมได้พูดคุยกับเขา เขามีความสุขที่ได้ลงเล่นอยู่เป็นประจำนะเมื่อเขาเล่นดีและคว้าชนะเขาจะเป็นคนที่มีความสุขมากตอนนี้แมนยูของเราต้องเป็นสถานที่ที่มีความสุขสำหรับเขาและสำหรับผมถ้าเขาสามารถคว้าแชมป์ร่วมทีมได้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆเลยที่เขาจะย้ายออกจากทีมไปโดยเฉพาะถ้ามีสัญญาฉบับใหม่ที่น่าสนใจวางอยู่บนโต๊ะให้กับเขาได้พิจารณานั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะริโอทำนายอนาคตของทางป็อกบาคนนี้เอาไว้เลยว่าอยู่กับทีมต่อยาวๆอย่างแน่นอนถ้าไม่เกิดว่าไอ้หมูอะไรล่ะคนนั้นมาปั่นข่าวให้เสียหายณแบบนี้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ โซชาว่ายังไงยักษ์ลีกดังเสนอขายดาวยิงให้กับแมนยูหลังมีปัญหากับทีม โดยกันนี้นะผมทางปีศาจแดงแมนยูของเรานั้นจะสนใจหรือไม่นะฮะเมื่อสโมสรยักษ์ใหญ่ของลีกดังเสนอขายดาวยิงจอมถล่มประตูให้กับพวกเขาเนื่องจากมีปัญหากับทีมนั่นเอง โดยกันนี้การเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีตีข่าวนะผมว่าป่าเหลืองแดงโรม่านั้นสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเกาโชสลาตรีเสนอขายเอดินเชโกกองหน้ามากประสบการณ์ดีกรีทีมชาติบอสเนียให้กับทางปีศาจแดงแมนยูทีมดังในศึกฟุตบอลอังกฤษไปร่วมทีม ทางนี้เชโก้วัย34 ปีรายนี้มีปัญหาไม่ลงรอยกับทางเปาโลฟอนเซกากุนซือของโรม่าและต้องการย้ายจากสโมสรซึ่งปัจจุบันโรม่านี้ปฏิเสธที่จะให้เชโกนะฮะฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเขาและยังปลดออกจากตำแหน่งกัปตันทีมกันอีกด้วยซึ่งตามรายงานล่าสุดจากทางสื่อดังแดนมักโรนีระบุด้วยว่าโรม่านั้นได้พยายามแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าวด้วยการเสนอขายเชโก้ให้กับทางแมนยูก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้จะปิดตัวลง ทางนี้เชโก้เคยมีประสบการณ์การค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกนะฮะมาแล้วกับทีมแมนซิตี้ลงเล่นไปทั้งสิ้น 189 นัดซัดไปทั้งหมด 72 ประตูก่อนจะย้ายมาอยู่กับทางโรม่าในปี 2015 ด้วยสัญญายืมตัว 4 ล้านยูโรและก็ซื้อขาดอีก 11 ล้านยูโรโดยในฤดูกาลนี้เขาเนี่ยลงเล่นให้กับทางโรม่าในเซเรียอาไปแล้ว 15 นัดทำไปทั้งหมด 7 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ โอ้โหนะฮะเป็นว่างานนี้ทางหมาป่าเหลืองแดงโรม่าอยากจะขายพ่อหนุ่มคนนี้ให้กับแมนยูซะเหลือเกินก็ขอแบบว่าแถมขนมกันด้วยก็แล้วกันงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ไม่มีที่ยืนอย่างแน่นอนโซชาจ่อปล่อย2แข้งดังออกจากแมนยูหน้าหนาวนี้ โดยทางกุนซือโอเล่กุนโซชากุนซือจอมยิ้มแฉ่งของเรานะฮะยอดทีมแดนผู้ดีตกเป็นข่าวเตรียมจะปล่อย2แข้งออกจากทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดหน้าหนาวนี้ โดยทางนรุอมนั้นผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวเตรียมจะปล่อย2แข้งดังอย่างมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดกองกลางตกอับกับทางฟาคุนโด เปยิสตรีไปอีกดาวรุ่งออกจากทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดหน้าหนาวที่จะปิดตัวทำการลงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้จากการรายงานของ Sky Sports สื่อชื่อดังนั่นเอง ทั้งนี้ในรายของเจสซี่ลินการ์ดนั้นจะย้ายไปร่วมทีมขุนค้อนนะฮะเวสต์แฮมที่มีเดวิดมอยกุนซือสกอตแลนด์กุมมองเจียนแม้นักเตะจะมีข่าวกับทีมอื่นๆอย่างไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์สาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหรือว่าเดอะแบ็กกี้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนรวมไปถึงทีมต่างแดนอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานนั่นเอง ขณะที่รายที่ 2 อย่างฟาคุนโด เปยิสตรีนั้นที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเป็นรอลด้วยค่าตัว 10 ล้านยูโร จะปล่อยออกไปให้กับทางเดอปอร์ติโวอาราเบสยืมตัวไปใช้งานเพื่อให้เตะคนนี้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทางลูกหนังเพิ่มเติมก่อนจะกลับมาฟาดแข้งช่วยทีมกันอีกครั้งนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ไม่มีที่ยืนแล้วสำหรับทางมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดกับทางเปยิสตรี2คนนี้โดนปล่อยออกจากทีมอย่างแน่นอนในช่วงเดือนมกราคมนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงนะฮะขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ